สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันคุณแม่พรแสวงจะพาเขาไป ล้างปราสาทล้างไอ้ เปลวเปลวเนาะค่ะเนาะเปลวจีนนะ อันพอดีว่า จะเช่งเม่งแล้ว คุณแม่จะพาไป อันนี้ทางประตูทางเขาเด้อพี่น้องเด้อกำลังจะเดินทางนี้ทางเขาที่พี่น้อง คุณแม่ อันจะพาไปเบิงทำความสะอาดนะ กำลังขับรถไปพี่น้องขับรถเครื่องไป ทางเขานี่ เขตมองนี่ อ่า มองนี่ แม่นเบิด ปราสาทได้คุณแม่ขับรถมาปราสาทมาเปลวจีนพี่น้อง อืม คุณพ่อนั่นมาก่อนเพิ่นเอาน้ำเอาหยังมาล้างมากวดมาเช็ดอะนะพี่น้องเอาไม้กวาดมาเช็ดเพราะว่ามันจะเช่งเหม่งเด้พี่น้อง คุณแม่ก็ นี่พี่น้อง ค่อยๆไปพี่น้อง อัน อันเช่งเหม่งก่อนจะเช่งเหม่งแม่นบ่พี่น้อง เราก็ต้องมาดูแลก่อนทำความสะอาดก่อนมื้อหนึ่ง มาสำรวจตรวจเบิ่งหั้นนะพี่น้อง ว่าหม่องไหนมันรกกันนะญาติพี่น้องเขาก็มาทำความสะอาดเด้พี่น้องนี่ คุณแม่นั่นไหว้วันที่ วันอาทิตย์หน้า นี่มื้อมื้อมื้อก่อนนั่นแหละเห็นบ่เพิ่นไหว้ มาเดิน มองนี่ค่ะ กระทง ทำบุญไปแล้ว ส่วนรวม ที่นี่ก็ ส่วนของไผของมัน เขาก็มาดูแลเด้พี่น้อง เห็นบ่เห็น อืม คุณแม่ก็มา พ่อสามีนะพี่น้อง ขึ้นสูงพุ่นเด้พี่น้องโอ้ยคุณพ่อ ชักขึ้นเขาได้พี่น้องขึ้นเขา ขึ้นเขาได้พี่น้อง โอ้ยนี่ฮอดเลยนี่พี่น้อง โอ้จอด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 รถก่อนพี่น้องเดี๋ยว พี่ถ่ายถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจอดรถก่อน อุ้ยขับรถขึ้นมาบางหันเสียว เสียวกล่องยี่รุดมือ นี่พี่น้อง เอามาทำความสะอาด เด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่สิพามาสำรวจเด้อพี่น้อง อันนี้นั่น รถ รถเครื่องคุณแม่มารถเครื่อง คุณพ่อมารถยนต์ เสร็จแล้วกะ คุณแม่สิพายางเบิง กวงซุยคนจีนเพิ่นมีความเชื่อถือจังซี่เด้พี่น้อง มีความเชื่อถือว่าจังซี่ แปลนเออเติดที่ลูกหลานมาทำความสะอาดมาดูแลมาเช็ดมากวาดเนี่ยเพิ่นว่า อันลูกหลานจะอยู่ดีมีแฮง อันในอนาคตนี่ลูกหลานไปทำมาหากินก็จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะพี่น้องเขามีเพิ่นมีความเชื่อจังซี่นะพี่น้อง เพิ่นมีความเชื่อนี่นี่คุณแม่ก็มาทำความสะอาด อ่า อันนี้ อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อมาผู้เดียววังหันมาก่อนแล้วมาทำความสะอาด ได้แค่นี้ <laughs> โมโมมุมมือคุณแม่นะพี่น้อง <laughs> คุณแม่มาสำรวจตรวจเบิ่งบ่มุมมือคุณแม่ <laughs> โอ้ย เนี่ยพี่น้อง สื่อ อ่านเบิ่งติละพี่น้อง นี่พี่น้องสื่อ สื่อ พ่อปู่กับ แม่ย่าอยู่หมองนี่อยู่หมองเดียวกันนี่พี่น้อง เออ นี่ ไม้กวาด ของ สามีคุณแม่พามา <laughs> อันนี้ พ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อืมมันทำความสะอาดไปได้เกือบเกือบจะ สมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องก็ธรรมดาเนาะมาผู้เดียว ก็ยังมีหมู่อยู่ดอกมีหมู่ มีเพื่อนฝูงอยู่เนาะ เขามาทำความสะอาดกันเขาเริ่มไหวกันไปหมั่งละบางคนก็ดี บางคนก็ ทำความสะอาดอยู่ ฮะ อ้าว อันนี้ อันนี้ลุง อันนี้อ้ายอ้ายของเพิ่นน่ะนะอ้ายของสามีพี่น้องนี่ผู้นี้ เป็นอ้ายเพิ่น ตั้งแต่ตั้งแต่ยังน้อยๆพู้นตั้งแต่เพิ่นเป็นบ่าวเพิ่นบอกให้ฟัง อ่าอันนี้ลุงเพิ่น อ่ะเพิ่นลุงเพิ่น เอาสิถามเพิ่นเด้อบัดนี้ ถามเพิ่น เอาคุณพ่อ สัมภาษณ์แน่ ชาวบ้านเพิ่นอยากรู้คุณพ่อเฮ็ดหยัง
เฮ็ดนี่แหละ
เอา
ฮวงจุ้ยเฮ็ดไหวเชงเม้ง
เออกวางจุ้ยเฮ็ดไว้เชียงเม้งฟังเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อันเว้าเพิ่นพี่น้องฟังแน่ มันครบรอบหยังบัดนี้
ครบรอบปีเชงเม้ง
ครบรอบเชียงเม้ง อันนี้อันนี้ของผู้นี้อันมองที่ทัก หลังๆนี่ของผู้ใดล่ะ
เอิญอย่างละนี่
อย่างคนจีนก็เอิ้น
ผัวของแม่
เอาพวก
ผัวเก่าผัวเก่า เรียกยังไงผัวเก่า
พอไปมากกว่าเลยอยากหัว
ผัวเก่ายังไม่แต่งงานกับแม่ฮะ
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
โอ้ยว่าโอ้ยถูกเลยพ่อของแม่ อยากหัวแต่วันนี้
ตัดออกเลย ตัดออกเลย ลำดับยากไม่เป็นเลย พ่อเลี้ยงบ่
เออพ่อเลี้ยง สมัยก่อนแม่เพิ่น
สวนของเพิ่นแหละ สวนอาบาสวนเขาเลย
เออ อันอันเดี๋ยวคุณแม่สิเว้าให้ฟังเนาะ อันนี้ คุณแม่เพิ่นแต่งงานกับคุณพ่อนี่เพิ่นว่าเนาะมาใหม่ๆคุณแม่มาเป็นลูกไผ่เพิ่นบอกเพิ่นบอกให้ฟังผู้เฒ่าเพิ่นนะ คุณแม่แต่งงานกับ คุณ คุณคุณลุงนี่ล่ะที่นี่คุณลุงนี่เราบ่มีลูก นะเราบ่มีลูกเพราะเราเป็นหมัน เราก็เลยเสียชีวิตพอเสียชีวิตปุ๊บคุณแม่ของ ของเพิ่นน่ะของคุณพ่อ คุณพ่อ สามีของคุณแม่พรแสวงนี่ เพิ่นก็ได้ นำกันสี่คนพี่น้อง บัดนี้คุณพ่อนี่ ในฐานะเพิ่นเป็น พ่อ พ่อเลี้ยงว่าซะคุณแม่เพิ่นก็นับถือตั้งแต่สกี้เพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิตเพิ่นก็นับถือเพิ่นก็พาปฏิบัติมาก็คือว่า อ่า ทำบุญไหว้เชงเม้งเนาะเว้าง่ายๆว่าสามีเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นก็ยังระลึกถึง โดยที่เพิ่นบ่มีลูกนำกันนะ บัดนี้เพิ่นคุณแม่ อันที่มองที่ว่าวังหันนะคุณแม่เพิ่นเสียชีวิตล่ะก็เลยแยกออกมา แยกออกมา อยู่กับคุณพ่อปัจจุบัน สองสองคนมองนี้นะพี่น้อง อันมองที่พาจะพาไปเบิ่ง ปูอันนะปู บ้านเฮาเอิ้นปูนะพี่น้อง ปูคือพ่อของสามีของคุณแม่พรแสวงนี่ เพิ่น เสียชีวิต คุณแม่คุณย่าย่าเพิ่นก็เสียชีวิตก็เลย เพิ่นสองชื่ออยู่นี่ มองนี่ชื่อคุณแม่เด้อค่ะ อันนี้ชื่อของคุณพ่อเลย ดีเยาช่อยนี่ อ่า คือชื่อของคุณพ่อ พ่อปู่นะพ่อปู่แม่ย่าอยู่นำกัน ที่นี่พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นมาแต่งงานกันเพิ่นมีลูกสี่คนอันนั้นสามีเก่าเพิ่นเด้ แต่ว่า พ่อของ อัน สามีของคุณแม่พรแสวงเพิ่นเป็นลูกเลี้ยงเนาะเพิ่นก็เคารพเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นก็ต้องมาดูแลเพราะว่าคุณพ่อน่ะ บ่มี บ่มีลูก เออบ่มีลูกเพิ่นก็ เพิ่นก็ต้องดูแล เปรียบเสมือนสมบัติเพิ่นเด้มาทุกปี อืมสมบัติก็ คัดคัดเก่าๆเฮ็ดๆประมาณนี้แหละพี่น้อง แบบจังซี่เนาะพี่น้อง แบบจังซี่ ลูกหลานไหวแล้วเด้ และแอมมองนี่เนาะพี่น้อง อันลูกหลานบ่มีเงินเนาะเว้าง่ายๆนะบ่มีเงิน ก็บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดให้ บรรพบุรุษอยู่ เว้าง่ายๆคือเฮือนนะบ่ได้สร้างเฮือนให้พ่อให้แม่อยู่นะพี่น้อง เออลักษณะเว้าง่ายๆฟังให้มันเข้าใจ ลูกบ่มีเงินก็บ่ได้เฮ็ดเด้อย่างคุณแม่มาเนาะมาเฮ็ดนี่พี่น้อง บ่ถูกเด้นี่ อืม ตัวนี้ซ้ำนี่เด้พี่น้อง เกือบแสนเด้พี่น้องเหยียดไปนิดนึงได้กว่าจิ ตอน ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วไอ้ตัวนั้นที่ว่างหันน่ะของลุงของพ่อเลี้ยงเพิ่นน่ะ อ่ามองหัน เจ็ดหมื่นพี่น้องบ่ถือเท่าใดเด้นี่ซ้ำนี่เกือบแสนพอบัดทีนี้ลูกเต้าบ่มีเงินเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดเฮือนให้พ่อให้แม่อยู่เด้พี่น้อง อันนี้อีกหลังหนึ่งเด้พี่น้องสิมาพามาเบิ่ง อัน พามาเบิ่งที่ว่า ลูกหลานบ่มีเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไม้กวาดก่อน ย่างไปเอาไม้กวาดก่อนนั่น พี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงค่ำๆ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอาไม้กวาดไปเอาไม้กวาดบ่
เออกวาดข้างล่างกวาดแล้วขึ้นมากวาดข้างบน
เฮ้ย ว่าแม่นให้เอาไม้กวาด
เออแล้วกวาดนั่นแหละก็ถากแล้วก็กวาดข้างล่างเลย
ว่าแม่นว่าแม่นให้เอาไม้กวาด ไปให้เพิ่นเลยว่าให้ข่อยกวาดว่าซั่น
กวาดข้างล่างก่อนค่อยเอาขึ้นมากวาดข้างล่างก่อน
เฮ้ย
กวาดได้ข้างล่าง
นี่พี่น้อง ลูกหลานบ่มีเงินก็จะลักษณะนี้ได้พี่น้องนี่แตกลาวจังซี่ติ แตกลาว จังซี่นะพี่น้องโทษเด้อค่ะเด้อ นี่ เห็นบ่ บ่มีเงินเฮ็ดให้พ่อแม่อยู่ ว่าง่ายเฮือนซ่านบ้านซองก็จะพังทลาย ไปลักษณะนี้ เนาะ ว่าง่ายๆให้ฟังเอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะจะทำความสะอาด อืม ค่ำแล้วฝนก็ทำท่าตก เมื่อไงจะทำความสะอาดตั้งกล้องก่อน เดี๋ยว ทำความสะอาดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่กัน เอาสิเว้าอีกเนาะพี่น้อง คนจีนนี่เนาะ เพิ่น จะแยกออกได้พี่น้องเวลา ญาตินะพี่น้อง ญาติพี่น้อง สมมติว่า อันตายไปจังซี่นะพี่น้อง อย่างคุณแม่นี่แต่งงานกับคุณพ่อ ลูกของคุณแม่นี่เพิ่นสิเอิ้นหลานในเด้พี่น้อง แต่ว่าคันลูกสาวนั่น เพิ่นเอิ้นหลานนอก เด้พี่น้อง ลูกสาวลูกชาย ลูกของลูกชายกับลูกลูกสาวนี่หลานที่กัน แต่เอิ้นคนละแบบเอิ้นแยกแยกแยะออกกันนะพี่น้อง เช่น ถ้าเกิดว่า มีหญิง มีหญิง แต่งงาน กลับไปใส่นามสกุลอีก ของสามี ที่นี่ ลูกของแม่หญิงนั้น เวลามาเคารพศพนี่เสื่อนร้านนอกได้พี่น้อง เสื่อนร้านนอก บ่ได้มีสิทธิ์ ใน อัน การตัดสินเนี่ยสินใจอีหยังนะ บ่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจได้พี่น้องว่าเออเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เด้อ อันแม่ของเพิ่นจังซั่นจังซี่คันแต่งงานออกไปเพิ่นบ่มีสิทธิ์เด้ คุณแม่พรแสวงนี่ เขามาเป็นลูกไผ่ มีสิทธิ์ก็ลูกสาวเด้พี่น้อง อืม จะตัดสินใจอีหยังในเฮือนในซ่านนี่จะใส่สิทธิ์ ในฐานะลูกสะใภ้ จะมีสิทธิ์มากกว่าลูกสาว เออ คนจีนเขาแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็เรื่องเล่าเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้บอกคุณแม่ บอกแล้วว่าท่านคุณแม่บอกมานำ มันบ่แล้วได้พี่น้อง <laughs> เกือบแล้วแต่มันบ่แล้วยังวะ อืม มาทำความสะอาด ความสะอาด เพื่อที่ถูกเบอร์
เออ
เพื่อเพื่อที่ถูกเบอร์ เพื่อซื้อลอตเตอรี่สักใบได้ถูกเบอร์
แมนอยู่แมนอยู่
เออแม่นอยู่ว่าซั่น เฮ็ดหยังก็ต้องหวังผลเด้เนาะพี่น้องเนาะ บ่หวังผลสิได้ เออ คุณพ่อมาซอยแล้วคุณนะ อืม เอาคุณพ่อมาซอยกัน ซอยกัน บ่แม่นว่าคุณแม่เฮ็ดผู้เดียวคุณก็มาซอยซอยกันเพิ่นมาก่อนแต่ว่า
ใช้ไว้ไฟมา ว่าอีกทีนะ
ใกล้ๆไหวอยู่มากกว่าอีกเทื่อนึงเพิ่นว่า
เนี่ย
เพราะว่าไหววันอาทิตย์หน้าตรงกับวันที่เท่าหยังเกาะ
เออหลายวันอยู่
ตรงกับวันที่หยัง
วัน วันที่สี่
เอ้า
วันที่สี่วันอาทิตย์
ไหวตรงกับ ไหวตรงกับวันหยังเกาะอ้าวผู้ชมเพิ่นบ่ได้ยิน
วันอาทิตย์
ตรงกับวันที่
วันอาทิตย์ที่สี่
วันอาทิตย์ที่สี่ มองนี่ของไผ บอกได้บ่
ของนี้ของพ่อของแม่
มองใดของพ่อของแม่ของมองนี้ เออ พี่น้องฝนกะสิตกเพราะฝนเด้ ฝุ่นทั้งฝุ่นก็เผากันแล้วเนาะ ฝุ่นพี่น้อง เผากันละ โอ้ บรรยากาศครึมๆเลยคุณ อันนั้นเว้าง่ายๆนะร้านทรายได้พี่น้องร้านทรายของ ลูกเอื่อยเพิ่นร้านทรายนั่น ลูกเอื่อยเพิ่นผู้นี้ ลูกเอื่อยของสามีคุณแม่พรแสวงอะแต่ว่าเพิ่น บ่ได้มาทำความสะอาดทั้งผีเพราะว่าเพิ่นก็มีปูเพิ่นเนาะ
ยิ้มไม่กวาดทีอ่ะ
เออยังยังเป็นไงปักเสร็จแล้วเหรอ
กวาดก่อนไม่ได้กวาด
เออ
จุดนี้ยังมีหลุมอยู่เลยข้างล่าง
อัด ฮะ
เสร็จพรุ่งนี้ลาแล้ว
อัดกิ๊บอัดกิ๊บ
ไม่หลุมหลุมไม่ใหญ่เลยหลุม
<laughs>
เล็กๆหรอก กวาดเสร็จยังนี่
จะเอาไม่กวาดเหรอ
เออ
อ่ะยืมก่อนก็ได้อ่ะได้แล้วตรงนี้อันนี้ไปก่อนอ่ะ อืม
กี่หลุมเหรอวู
สามหลุม เสร็จแล้วผ่าเสร็จแล้วเนี่ยกวาดก็เสร็จแล้ว
อืม เห็นบอกพี่น้อง มันสิถามว่าจักหลุมจักหลุมตั้งที่ตรงนี้เว้าซื่อๆกับผู้ใหญ่มันเด้
อ่าเสร็จแล้วง่ายแล้วเลย
เขาบอกคนคนอีสานบ้านเฮาเขาก็สิว่าตรงนี้พ่อใหญ่มันเด้
เบาแล้วเลยนี่ ช่วงนี้มันเบาแล้ว
มันจะบ่มีสิทธิ์จะมายุ่งตรงนี้นะเพราะว่าลูกของลูกสาวน่ะนั่นเห็นบอกคุณแม่ว่า ว่าให้ฟังเลยลักษณะ การเลี้ยงลำดับญาติของ อันบรรพบุรุษพี่น้อง นี่ อันนั้นผู้ที่มาเอาไม้กวาดหันหลาน ลูกเอื่อยของ สามีคุณแม่พรแสวงนี่ หลานชายเพิ่นลูกเอื่อยเพิ่นเพิ่นก็บ่มีบ่บ่มีสิทธิ์จะได้แบบมา เอียงตรงนี้หั้นนะ มาได้อยู่แต่บ่แม่นว่าหน้าที่ เออ บ่แม่นหน้าที่ของเพิ่นหน้าที่ของ เต็มเต็มคือหน้าที่ของคุณแม่พรแสวง กับ สามีนี่แหละ ดูแลเรื่องความสะอาดดูแลเรื่องการเซ่นไหว้ เออ ดูแลเรื่องความใส่ใจ จังสันนะ อันนี้ มองมองนุ่นนู่นนี่เนาะพี่น้องมองนุ่นนู่น นี่มองนุ่นนู่น แห่งสูงแห่งมีความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แห่งสูงแห่งมีความมั่งคั่งเพิ่นว่านั่นคือความเชื่อเด้พี่น้อง อืม คำเลยเด้อพี่น้องคำเลยเด้อคำแล้ว อืม อืมอยู่กับ ภาษาได้พี่น้องอยู่กับผีได้นี่ เออ คำเขาคำเขาได้พี่น้อง <laughs> คำเขาคำเขา <laughs> คุณแม่พรแสวงก็บ่เป็นคนปกติคนหยานแน่อยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ เขาเมื่อแล้วคุณนะ ซอยคุณพ่อไปหน่อยหนึ่ง สิได้ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่แม่นบ่
เออ
อ่าคือกว่าสั้น แล้วเห็นไอ้นุ่นเพื่อนนะปักมาช่วยปักมันช่วยหรือว่าเขาเครือกันเครือญาติกันเหรอ ฮะ
ใช่ เรื่องนะ
มันช่วยช่วยกันใช่ไหม มันผัดกันช่วยหรือเปล่า
กระเพราเลยเนาะ
เออเผาเลย เผาได้เลยได้พี่น้อง เตรียมตัวเผาเลยนะเผาพวก เศษ ขยมขยะนะพี่น้อง อืม นี่เผาแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นเพิ่นมาไหวเลยได้พี่น้องนี่ มาไหวบางมือสองมือนี่ละยังสมยัง แอปเปิลยัง ยังแบบ บ่ท่านใดอันนั้นนะพี่น้องบ่ท่านใด แห้ง อ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ คันลูกหลานบ่มาดูแลก็จะเป็นจังซี่เด้พี่น้อง อืม ส่วนใหญ่กะลูกหลานไปทำมาหากินไกลๆอย่างเช่นช่วงนี้ติดโควิดมาบ่ได้ก็สิเป็นลักษณะนี้แหละ นี่สีเสือกับบ่ท่าเด้พี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อัน เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ขอโทษเด้อนี่เห็นบ่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่ว่าลูกหลานบ่กลับมาก็ได้ นี่ นี่ เผาเลยพี่น้อง สิไหว้วันที่สี่ วันอาทิตย์ เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง อืม อืม เห็นบ่พี่น้อง สามีคุณแม่ จัดการเผาละ มันเพิ่นเดินให้ไปทาก ฮะ มามาว่าซั่น ฮะ มานี่มานี่ว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาก่อน สิว่าบ่ให้บุญข่อยแล้วเนาะ ข่อยก็อยากได้บุญอยู่เด้ <laughs> อืม เผาเตียนแหละตรงนี้โอเคแล้วค่ะตรงนี้พ่อกับแม่ ปู่กับย่า พอให้ฟังชัดๆแปลออกมาก็ได้ เอา เอามานี่มานี่เพิ่นนะไปมองนี้ก่อน หลาน มันก็เห็ดของปู่มัน เห็ดของยามันคือกัน
เอาไม่กว่าผมอะไปข้างล่างแล้ว
โอเค
ทำให้เสร็จทีเดียว
ทำให้เสร็จทีเดียวยังกี่ที่
นั่นข้างล่างหลุมเล็ก
ของใครเอานู้นน่ะ
ของ พี่ชายพ่อไหน จมน้ำ
โอ้โอ้ ไปเขื่อนกันไปซอยกัน
เอาขวา
ให้กวด ให้กวดบ่
ไม่ขวา
เอามาจับกล่องให้ขอยสิกวดให้ โอ้เพิ่น คุณพ่อเพิ่นพัก เมื่อยไปถามหมู่เพิ่น หมู่เพิ่น ทำความสะอาดอยู่ แห่งคำแห่งบรรยากาศดีเนาะพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวมันฝนสิตกคุณแม่จะทำความสะอาดตรงนี้เพราะว่าคุณพ่อปล่อยให้หน้าที่ของคุณแม่ล่ะ มองนี่ละกวาดกวาดจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเอ้ยฝนก็จะมาคุณแม่จะรีบๆทำความสะอาดมองนี่ล่ะ เฮ้ย เสียงฝ่าหลองเลยพี่น้อง อันมองนี่ ที่คุณแม่ทำตรงนี้ อันอ้าย ของสามีเด้อพี่น้อง เพิ่น อกหักขาตัวตาย ฝ่า ฝ่ามาเลย โอ้ยฝ่าห้องพี่น้องเอ้ยฝ่าเมื่อไหร่เนี่ยอยู่เถิงบ่ได้ฝนตกแล้ว กวาดกวาดกวาดจักหน่อยก็พอเพิ่นนะ
อันนี้ก็กวาดเดี๋ยวมากวาดเก็บอีกทีนึงนี่
อ่ะ กวาดจักหน่อย
ข้างแล้ว
นี่เจ้าคนมันอาจจะบ่อันนั้นเด้หุ่นจับกล่องให้แน่ ทายแม่พรแสวง จับคืนมา สิเฮ็ดให้เด้อ
อืม
อ่ะมองข่อยกวดนี่ของไผล่ะ ฮะของไผนี่
ของคุณชาย
พี่ชายอ้าย
อ้ายอ้าย
อ้ายอ้ายเจ้าบ่
อ้ายอ้ายคอย
อ้ายข่อย <laughs> พี่น้องเอ้ย เว้าลาวคนละมื้อค่ำอันมื้อละค่ำเด้ สามีคุณแม่ก็ได้ อ้ายเพิ่นเป็นหยังล่ะเพิ่นจังเสีย ตอบได้บ่
เออ เพิ่นเลย
อืม เป็นอกหักบ่
จักแล้ว
ไม่ได้เป็นหยังซะ ข่อยมาบ่ทันเพิ่นเป็นหยังซะ
อืม ไม่อยากอยู่โลกนี้ เบื่อโลก
เออเบิ่นเบื่อโลกว่าซั่น
คนเบื่อโลก
อืม อ้ายเด้นี่ เนี่ยคนเฮา ฝนตกละปักเอ้ย
ฮะไปตรงนู้นไป
ฮะ
วนมา
เออไปไปไปตรงนู้นไป
ตรงนู้น
เสร็จแล้วน้องตรงนี้แม่แล้วตรงนี้โอเคแล้ว เยี่ยมแหละเยี่ยมแหละ
ล้างคนนี้
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วฝนก็มาแล้วเออ
ฝนมาพอดี เอาปิดเครื่องเดี๋ยวเอา
เผาเลยไม่ดีเธอ
ฮะ เผาอะไรแล้วถือไอ้นี่ให้เธอเอา
อ่าไม่ถือแล้วนะ
เออ
ไปเผาไป เนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ของลุง เอาซ้ำนี่ก่อนฝนมันมาได้พี่น้องมันเป็นหยังดอกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนมาจะเผานี่กองหนึ่งกองหนึ่งนี่กองหนึ่ง นี่บ่ทันได้เผา ฝนตกใส่ นี่ฝนเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นธรรมดานี่ฝนเด้อพี่น้อง ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
มาพรุ่งนี้ไปแล้วฝนแล้วเว้ย
อ่ะเผาเผาแป๊บนึง ตกก็สิบ่หนักก็คือ อืม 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 ฝนตกฝนตกฝ่าห้องแท็กๆแล้วฝนก็เลยลง นี่แม่เอาที่ขาดกระเป๋าไว้ใส่นอกว่างั้น อยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง อยู่ข้างล่างเลยแล้วไปขึ้นรถ
แม่นบ่ เอาขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตาม เขามาเบิ่งติดตามติด ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตามที่ได้เขามาเบิ่งอัน คุณแม่จะได้เมื่อแล้วมันเมิดมาเบิดอันหนึ่งฝนก็ตกพี่น้อง คุณแม่ลืมกระเป๋าอยู่นี่เด้กันนี่เด้ ย่างมาเอา ว่าแม่นอยู่นี่นะคือ อ่าเป็นแอบไว้ซะละ กระเป๋าข่อยบ่แม่นอยู่หันติคือจังข่อยเอาเมื่อแหละ อืมกระเป๋าข่อย ไปลืมกระเป๋าที่พี่น้อง หาเบิ่งกระ ไม่มี ปลาสาได้นี่บ่แม่นแอบกระเป๋าข่อยไว้แล้วบ่ หัวยาเด้ ยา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  ขวดน้ำ คุณเด้กระเป๋าข่อยอยู่พุ่น พอเลยพี่น้อง พอได้ได้กระเป๋าเลย ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออน้ำเอาแล้วไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย เอาแค่นี้ก็เด้อ พี่น้องญาติ ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอโทษขออภัย ฝนมันตกคุณแม่ไปแล้ว <laughs> ฝนมันตกบ่อยู่แล้วบัดนี้ อี เอาแค่นี้พี่น้อง